ปีทอง เจนนี่ หลังนั่งเก้าอี้ผู้ประกาศข่าวล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกภาพยนตร์ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮา เมื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ รายการทุบโต๊ะข่าวที่มาเพิ่มสีสันให้กับช่องจนได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมอย่างมากมาย แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ บ้างก็ว่าไม่เหมาะสมที่จะนำนักร้องมานั่งอ่านข่าว อีกทั้งมีการทำผมและแต่งหน้าที่จัดจนเกินไป แต่ท้ายที่สุด เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนลุคในการแต่งตัวและแต่งหน้าทำผม จนออกมาได้ดีจนไม่มีข้อครหาเลยทีเดียว และล่าสุดต้องบอกว่าเป็นปีทองของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จริงๆ หลังเธอนั้นนั่งเก้าอี้ผู้ประกาศข่าว ทุบโต๊ะข่าวล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกภาพยนตร์ของเอกชัย ศรีวิชัย และยังได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์อีกด้วย โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ตื่นมาเช้านี้มีข่าวดีและน่าตื่นเต้นที่สุดจากป๊า บุญรอบ ศรีวิชัยกับการได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่องเหมมะเรยแถมป๊ายังให้เป็นนางเอกอีกอ่านบทเสร็จขนลุกน้ำตาคลอทั้งท้าทายตื่นเต้นและยากมากๆถามป๊าว่าลูกจะทำได้ไหม ป๊าบอกถ้าลูกตั้งใจทำได้แน่นอนสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว ฝากเป็นกำลังใจและรอติดตามด้วยนะคะ จะตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดค่ะ